ค่ะท่านเทวดา มาสื่อกรรมให้แม่นะคะ
ถามถึงแม่
ค่ะ
อ้าวคุณแม่ชื่อ
ประธานสุดเลิศ
นางประธาน
ค่ะ
สุดเลิศ
ค่ะ
ตายตอนอายุ
86ค่ะ
86 ปี ตายไปแล้ว
14 ปีค่ะ
14 ปี ตายด้วยโรค
นอนหลับไปเฉยๆค่ะ
หลับตายคนแก่
ค่ะ
หลับตาย ท่านเทวดา นางประธาน สุดเลิศ อยู่ที่ภพภูมิใดสุขหรือทุกข์
ชื่อประธานใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แต่ตอนอายุเท่าไหร่หนอ
86 ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
14 ปี
ตายในโรคอะไรแล
หลับแล้วตายไปเลย
ทำบุญบ้างไหมหนอ
ทำบุญบ้าง เล็กน้อย
ค่ะ
อาชีพอะไรแล
อาชีพรับราชการค่ะ เย็บผ้า
อยู่กรมชลประทาน
ใช่ค่ะ
รับราชการ
ชื่อประธานนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้วนางประธานสุดเลิศ
ไปเกิดแล้วแลสินะ
เกิดแล้ว
สาธุค่ะ
แล้ว ลูกจะทดแทนบุญคุณแม่อะไรได้บ้าง
ทำบุญแหละท่านเอ๋ยรักษาศีลเลยนั่นแหละนะสัก20 วันนั่นแหละครับได้ไหมเล่าแล
20 วันพอได้
ได้ค่ะ ได้
สุขหรือทุกข์อย่างไรนางประธาน
เห็นกลางๆนะท่านเอ๋ยไม่ทุกข์ไม่สุขเลยนั่นแหละนะเห็นบ้านอยู่ติดคลองนั่นแหละครับนั่นแหละนะเห็นเป็นเช่นนั้นแล
ไม่สุขไม่ทุกข์ตามนี้ลูกทำบุญอุทิศผลบุญไปให้ทดแทนบุญคุณก็จะดีขึ้นบ้างไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสุขภาพเลยนั่นแหละนะก็จะดีขึ้นบ้างนั่นแหละครับ
อ่ะเรียบร้อย
ต้องทำบุญด้วยอะไรไหมคะต้องเอาอะไร
ข้าวของอะไรได้บ้าง
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยสังฆทาน1 ชุดเลยนั่นแหละนะหนังสือสวดมนต์หน่อยละครับจะได้มีปัญญาบ้างนั่นแหละชุดขาว2 ชุดนะท่านเอ๋ยปล่อยสัตว์เลยให้หน่อยนั่นน่ะนะจะได้อายุยืนคราวคราเต่านั่นนะสักค่าตัวหน่อยแล
โอเคเปล่า
ค่ะ
เรียบร้อย20 วันทำเมื่อไหร่
มิถุนาค่ะ ภายในมิถุนาจะมาค่ะ
มิถุนา
ค่ะ
จัดให้ตามนี้
ค่ะ
ไปได้